ตอนนี้มาอยู่กับผม ev แห่งอนาคต ผมอยู่กับรถ Mercedes-Benz G ห้าแปดศูนย์ ถ้าพูดถึง Mercedes-Benz G-Class สิ่งที่นึกถึงคือดีไซน์ทรงกล่องอันเป็นเอกลักษณ์ และสมรรถนะออฟโรดในตำนาน แต่ในยุคนี้ของพลังงานไฟฟ้า Mercedes-Benz ได้ยกระดับ G-Class ให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้น จึงเกิดมี G ห้าแปดศูนย์ EQ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีไซน์ภายนอกของ Mercedes-Benz ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของ G-Class ด้วยตัวถังทรงกล่องที่โดดเด่น แต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัย มาพร้อมกับตาไฟ แอล อี ดี อันเป็นเอกลักษณ์ยังมีการออกแบบกล่องเก็บอุปกรณ์ที่ประตูท้ายใหม่ ภายในห้องโดยสาร G ห้าแปดศูนย์ EQ ให้วัสดุพรีเมียม คงความหรูหราของ G-Class ยังมาพร้อมกับลายคาร์บอนรอบคันที่มีเฉพาะ EQ G ห้าแปดศูนย์ ทำให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมกับระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่ให้หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วมา สอง จอ สามารถสัมผัสและสั่งงานด้วยเสียง รวมถึง Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามความต้องการ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่น คือระบบเสียง G-Roid ที่จำลองเสียงของเครื่องยนต์เบนซิน เพื่อเพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ รถ Benz G ห้าแปดศูนย์ EQ Edition วัน เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ มี สี่ มอเตอร์ กำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง กิโลวัตต์ ความไวสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า พี เอส ส่วนแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งพันจุดหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร อัตราการเร่งศูนย์หาร้อยใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดเจ็ด วินาที ชาร์จทีหนึ่งวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร